แบบเป็นเป็นเหมือนแผลเนี่ยเป็นเลือดจริง
ไม่ใช่นะที่ปฏิเดบุตรวิชาเยต
ไม่ใช่เลือดเหรอคะ
ใช่
อ๋อแล้วมันคืออะไรแล้วมันคืออะไร
บ้าจิตติดเดียวมันไม่ใช่เยตนะแม่แม่
อ๋อไม่ใช่เลือดเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บไม่เจ็บก็ไม่ใช่เลือดเนาะ
อืม ใช่
อิ่มยังอะคะอิ่มยัง
เอาไม่อิ่มเอาไม่บูดด้วย
ต้องกินให้เออทำไมทำไมเวลากินข้าวกินไม่หมดอะคะ ทำไมกินข้าวกินไม่หมดแม่อยากรู้ทำไมกินอันนี้กินได้กินจะหมด เพราะอะไรอะ หืม เพราะอะไรอะคะ แต่ เนี่ยข้าวแม่กินไม่หมดอะลูก
เปลี่ยนเรื่องเลย